โอมชาน วันนี้วันที่สิบสองเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบห้าเราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ในขณะที่ทำธุรกิจและอื่นๆของลูกให้จดจำชีวิตนักเรียนพระเจ้าของลูกตลอดเวลาและการศึกษานี้ ให้อยู่ในความซาบซึ้งว่าพระเจ้าเองนั้นกำลังสอนลูก คำถามอะไรคือสัญลักษณ์ของลูกๆผู้ที่รู้ที่จะย่อยน้ำทิพย์แห่งความรู้นี้อย่างไร คำตอบพวกเขานั้นจะมีความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณตลอดเวลา บนพื้นฐานของความซาบซึ้งนี้พวกเขาจะให้ประโยชน์กับทุกๆคนอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ พวกเขาไม่ชอบทำสิ่งใดนอกจากให้ประโยชน์กับทุกๆคน พวกเขาจะคงอยู่อย่างไม่ว่างเว้นในการทำงานรับใช้ที่จะเปลี่ยนน้ำให้เป็นดอกไม้ สาระของคุณธรรมจุดแรกอย่าได้พูดเกี่ยวกับสิ่งอื่นใดนอกจากสิ่งของพระเจ้าหรือรามให้กับใครๆ ให้ละเลิกการนินทาและเล่าเรื่องราวของใครบางคนให้กับอีกคนหนึ่งฟังและคิดถึงคนอื่นๆ จุดที่สองขอให้มีความรักต่อพ่อผู้เดียว ให้ละเลิกความอวดดีร่างเก่าของลูกแล้วจงทำตัวลูกเองให้บริสุทธิ์โดยการมีการจดจำพ่อ พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลกและใช้พลังของการ ปรับตัวของลูกๆที่จะทำให้สิ่งต่างๆที่ผิดไปให้ถูกต้อง อย่าได้ทำผิดใดๆด้วยตัวของลูกเองเมื่อลูกเห็นความผิดของคนอื่นๆถ้าแม้นใครอื่นใดได้ทำผิดลูกก็จะต้องคงอยู่อย่างถูกต้อง อย่าได้รับอิทธิพลโดยการกระทำผิดๆของพวกเขา ผู้ที่ได้รับอิทธิพลนั้นก็จะเริ่มประมาท ลูกแต่ละคนจะต้องเพียงแต่เอาการรับผิดชอบในการที่จะคงอยู่ในหนทางที่ถูกต้องตลอดเวลา แม้นเมื่อใครทำสิ่งใดผิดให้ใช้พลังการปรับตัวของลูกในเวลานั้น แทนที่จะจดความผิดของคนอื่นไว้จงให้ ความร่วมมือ กับพวกเขาแทนนั่นก็คือเติมพวกเขาด้วยความร่วมมือของลูกแล้วงานของการเปลี่ยนแปลงโลกนั้นก็จะได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดาย คติพจน์เพื่อที่จะเป็นโยคีได้ตลอดเวลา ให้เปลี่ยนแปลงความจำกัดต่างๆของคำว่าฉันหรือของฉันเป็นคำที่ไม่มีขีดจำกัดอัจฉะโอมชานติ